ค่ะทุกคน เอมีความจำเป็นนะคะที่อยากขอความเมตตาทุกคนในเคสด่วนเคสนี้นะคะ ส้มเป็นแมววัดและกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยพระหนึ่งได้ส่งข้อความมาปรึกษาเอในเรื่องของแมวส้มตัวนี้ว่ามีอาการอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะ อาการน้องไม่ค่อยดีค่ะไม่ดีเลยนะคะและอาจจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ได้ออกซิเจนและก็แอดมิดด่วนนะคะ เอก็เลยส่งข้อความกลับ ไปให้พระหนึ่งนะคะ ว่า ให้หารถ พาน้องไปโรงพยาบาลด่วนที่สุดตอนนี้เลย นะคะทีนี้เนี่ยพระหนึ่งก็มีปัญหาในเรื่องของรถเพราะว่าตัวเองเป็นพระเนาะหารถก็ไม่ได้ ก็รอนะคะรอติดต่อคนนู้นคนนี้ติดต่อโยมด้วยกัน จนในที่สุดนะคะก็สามารถเอาส้ม ไปที่โรงพยาบาลได้ที่เปิด 24 ชั่วโมงของคืนนั้นนะคะแต่ทีเนี้ยโรงพยาบาลเนี้ย ค่อนข้างที่จะแพงมากๆในนครพนมเอก็เลยบอกท่านว่าให้ใจเย็นๆยังไงคืนนี้น้องต้องเข้าก่อนต้องเข้าโรงพยาบาลก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันว่าจะย้ายไปที่ไหนยังไงแต่คืนนี้น้องจะต้อง เข้าโรงพยาบาล นะคะถ้าไม่ได้โรงพยาบาลน้องตุยแน่นอน ท่านก็สามารถหารถและพาน้องไปโรงพยาบาลได้นะคะ พอรุ่งเช้าเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะคะสตังก็ไม่มีก็จะต้องรีบย้ายจากโรงพยาบาลเมื่อคืนไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งทุกคนจะเห็นกันตอนนี้ละค่ะ ได้ย้ายแล้วนะคะตอนนี้เช้านี้นะคะได้ย้ายมาที่โรงพยาบาลนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นโรงพยาบาลสัตว์บูคำจังหวัดนครพนม ทุกท่านที่เมตตาสามารถเช็คทางโรงพยาบาลได้นะคะเดี๋ยวเอจะทิ้งเบอร์โรงพยาบาลแล้วก็เบอร์พระไว้ที่โพสต์นี้นะคะจะปักหมุดไว้
โอเคนะเราเป็นแม่นะคะ เก่งๆค่ะ
ไปไปไป
โอเค
ไปจอดรถเลย
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเลยไปเลย
แม่อยู่ด้วยแม่อยู่ด้วย
เทียบท่าเทียบท่า
ไม่เป็นไร
เทียบเท่าเทียบเท่าเราเทียบเท่า
เกือบตาย อีเสียงดังลูกหมอลงรองเท้ารองเท้า เป็นสียกขึ้นมา
จัก
ใช่ครับ
ไปไหมนี่
เจ้า
เธอไปไหม
จะปิ้นกันอยู่
ปิ้นไปปิ้นมาอยู่ ตัดไปส่วนน้อยแล้วก็แล้วล่ะ
เออตามมาทำหน่อย
ปิดปากแป๊บนึงปิดปากแป๊บนึงขอปิดปากแป๊บเดียวตรงนี้นะ นิดเดียว
เอ้ยอย่าเพิ่งหนูทำอันนี้อยู่ พี่ทำอะไร
นะครับใต้หนัง
แต่ มันมีแค่มาก่อนหน้านั้นนะพี่อันนี้หนูแค่ให้มารอ
โอเคครับเรามองกัน
อืมอ้วน อืม อืมปากของแมวอ้วน ถ้าจุดที่อันนี้มันใกล้
ลักกี้ที่เอากลับไปเมื่อวานจ้ะ
อ๋อเอ็มลักกี้ลงแล้วแต่คนนี้ยังไม่ลงใช่ครับ
อันนี้พิซซ่าค่ะ
พิซซ่า
น้องพิซซ่า
ติดตามอาการเนาะสั่งมานะ
ครับ
อืม
ส้มส้ม
มาเอ้ยขาได้ไหม ได้ไหม ง่วงมากเลย เกลียดเลย
ส้มก็ได้มีการตรวจเลือดนะคะ แล้วก็เอ็กซเรย์ตั้งแต่โรงพยาบาลแรกที่เมื่อคืนเนี่ยได้ทำการแอดมิทนะคะ พอเช้านี้เนี่ยก็ได้ใบส่งตัวมา แล้วก็ทำการเจาะนะคะ น้ำในปอดเพื่อที่จะไปตรวจอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการตรวจเลือดซ้ำนะคะ ก็ผลปรากฏว่าคุณหมอเนี่ยสันนิษฐานก่อนนะคะว่าเป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบ หรืออาจจะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ซึ่งไม่ได้มีเชื้อลิวคีเมียนะคะ เพราะตรวจลิวคีเมียแล้วไม่เจอนะคะ ตรวจแล้วไม่เจอ ตอนนี้ อยากขอความเมตตาจากทุกคนมากๆเลยนะคะ เด็กวัดนะคะ แล้วก็อยู่ในความดูแลของพระหนึ่ง อย่างที่ทราบกันดีนะคะ พระหนึ่งไม่มีปัจจัย นะคะ และการที่จะเอาส้มออกเนี่ย ก็จะต้องมีเงินไปจ่ายคุณหมอ เอขอความเมตตาจากทุกท่านนะคะ ให้ช่วยแมวเด็กวัดตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เมตตาพระหนึ่งด้วยนะคะ ให้ทุกคน เมตตาช่วยเหลือตามที่เอทิ้งไว้ให้นะคะ ที่ทุกคนเห็นกันหน้าจอเลย แล้วก็จะมีการปักหมุดไว้ที่ใต้โพสต์ด้วยนะคะ ขอความเมตตาเถอะค่ะ ชีวิตเล็กๆก็มีค่าเช่นกัน ทุกชีวิตมีค่าเสมอ เกลียดทุกข์ รักสุข เหมือนเรา ขอความเมตตา ขอความเมตตาจริงๆค่ะ สงสารทั้งน้องแมว สงสารทั้งพระที่ดูแล กิจนิมนต์ก็แทบไม่มีอยู่แล้วนะคะ พระต่างจังหวัด แล้วยังต้องมาเลี้ยงแมว รับผิดชอบแมว ที่คนเอามาทิ้งไว้ที่วัด ยังไงเอเชื่อว่าความเมตตายังคงงดงามเสมอนะคะ